สวัสดีครับพี่น้องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านเลยนะครับนะ มาแล้วครับมาแล้ว หวยรัฐบาลความหวังของคนจนเช่นเคยครับ ก่อนที่เราจะไปฟังผลสรุปตัวเลขนั้น เรามาฟังคำเตือนจากช่องกันก่อนครับ ช่องเป็นแค่สื่อกลางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิดนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ชมเพื่อความบันเทิงโปรดพิจารณาในการรับชมด้วยนะครับ มาครับเรามาชมผลสรุปตัวเลขของวันที่ สิบหก กันยายนกันก่อนเลยครับ วันที่ สิบหก กันยายน หกสิบหก นะครับ แอดให้ สาม ตัว แปดหนึ่งเจ็ด นะครับ และ สี่เจ็ดหนึ่ง เก้าศูนย์หก หกศูนย์สอง และตัวรอง สี่เก้าสอง นะครับ และแอดก็จะให้ สอง ตัวนะครับ ก็จะมี หนึ่งเจ็ด เก้าสอง ศูนย์สอง ห้าเจ็ด ศูนย์หก สี่หก และ สี่เก้า นะครับนะ ที่แอดให้นะครับ แอดก็จะวงไว้นะครับนะ นะ แอดก็จะวงไว้เลยนะครับ ผลสรุปเลขที่ออกนะครับ รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง นะครับนะ และเลขท้ายสองตัวนะครับ เลขท้ายสองตัวออก สี่หก นะครับ เลขท้ายสองตัวออก สี่หก นะครับนะ นะ เลขท้ายสองตัวออก สี่หก นะครับ ที่แอดวงไว้นะครับนะ ที่แอดวงไว้สามตัวก็จะมี แปดหนึ่งเจ็ด นะครับ เก้าศูนย์หก นะครับ แปดหนึ่งเจ็ด นะครับ เข้า แปดหนึ่ง นะครับนะ เข้า แปดหนึ่ง นะครับ ตรงๆเลยแต่ว่าเลขสองผ่านนะครับ ของแอดเป็นเลขเจ็ดนะครับนะ แอดวงไว้ก็จะมี หนึ่งเจ็ด นะครับ สองตัว เก้าหก สี่หกนะครับและ สี่เก้านะครับนะ เลขออกสี่หกนะครับนะตรงๆนะครับตรงๆเลยนะครับนะ ที่แอดวงไว้ให้นะครับนะก็ดีใจกับเพื่อนๆนะครับที่ติดตาม นะครับนะ ดีใจ และขอบคุณที่ยังติดตาม นะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆนะครับหลายคนที่เห็นงวดก่อนๆมาแล้วนะครับงวดนี้ ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะตามนะครับนะ นะแล้วก็อีกหลายคนที่ตามแอดนะครับก็ดีใจกับเพื่อนๆที่ถูกรางวัลนะครับนะ สี่หกนะครับโดนตรงๆนะฮะ ตรงๆเลยนะครับ แอดให้นะครับแอดให้ ก็ไม่กี่ตัวนะครับนะแต่ที่วงวงไว้นะครับ เฉพาะเลขสองตัวก็จะมีสี่วงนะครับ แล้วก็เลขสามตัวจะมีสองวงนะครับนะ ที่แอดวงไว้ให้นะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับ แล้วก็จะมี แนวทางให้เพื่อนๆและ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับนะ มาครับโดยที่ไม่ต้องเสียเวลานะครับ งวดที่ผ่านมาถือว่าโอเคนะครับนะโอเค มาครับ เรามาชมของงวดวันที่หนึ่ง ตุลาคม หกสิบหก กันต่อเลยครับ สามตัวนะครับ สามตัว แอดจะให้ก่อนเลยสามตัวนะครับ คือ หก ศูนย์ สาม นะครับนะ ต่อด้วย สอง สาม เจ็ดนะครับ ต่อด้วย เจ็ด สอง ห้า นะครับ ต่อด้วย ศูนย์ หก หนึ่ง นะครับ แอดก็จะให้ตัวรอง หนึ่งตัวนะครับนะ ก็จะเป็น ห้า หก เจ็ด นะครับ ต่อไป เลขท้ายสองตัว สองตัวนะครับ เลขท้ายสองตัวแอดจะให้ก่อนเลย ศูนย์ สาม นะครับ ต่อด้วย หก สาม นะครับ ต่อด้วย ศูนย์ เจ็ด นะครับ ต่อด้วย หก หนึ่ง นะครับนะ ถัดไป ต่อด้วย สอง เจ็ด นะครับ ถัดไป ต่อด้วย เจ็ด สี่ นะครับนะ ต่อไป สอง สาม ตัวสุดท้าย นะครับ แอดก็จะให้ สอง สี่นะครับนะ ต่อไป นะครับ ที่แอดชอบนะครับแอดก็จะวงไว้ให้เลยนะครับนะ แอดก็จะวงไว้ให้เลยนะครับ อ๋อแอดยังไม่ได้ให้ตัวรองนะ แอดยังไม่ให้ตัวรองตัวรองอีกตัวหนึ่ง นะครับนะ ขอตัวรองอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ คือ สามเจ็ดนะครับตัวรองนะฮะนะ นะครับ สามเจ็ดนะฮะ ต่อไปสามตัว ที่แอดชอบเลยนะครับนะ ตัวต่อไปก็ เจ็ด สองห้านะครับนะ นะ ชอบหมดนะครับชอบหมด แต่ที่ว่าให้มั่นใจนะครับนะ ผมจะวงไว้ให้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะนะนะ โอเค งวดนี้ขอสามวงแล้วกันนะครับสามตัวนะฮะ ต่อไปสองตัวนะครับ สองตัวที่แอดชอบเลยก็จะมี ศูนย์สาม นะครับนะ ศูนย์เจ็ด นะครับ สามเจ็ด นะครับขอตัวรองตัวหนึ่งนะครับนะ และตัวสุดท้าย นะครับ ตัวสุดท้าย สองสามนะครับ นะ อย่าลืมนะครับ ตัวพวกนี้นะครับนะ จะเป็นตัวรองได้นะครับนะ ถ้าไม่ออก พวกนี้ที่แอดวงไว้ให้นะครับ พวกนี้ก็จะ ออกมาแทนนะครับนะ นะ นะ สองสี่นะครับ หวยออกวันอาทิตย์นะครับนะ หวยออกวันอาทิตย์ นะ ก็จะมี เลขนะครับ ก็จะมีเลขที่นำเลยนะครับนะ เลขที่นำก็จะเป็น เลขเจ็ด นะครับ เลขสาม นะครับ เลขศูนย์ นะครับ นะครับเลขนำนะครับนะ และก็จะมี เลขเสริมขึ้นมานะครับเลขเสริมขึ้นมา ก็จะเป็นเลขหกนะฮะนะ นะ ก็ประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้ นะ เลขพวกนี้นะครับ ที่แอดมั่นใจแอดก็จะวงไว้ให้เพื่อนๆนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณมากๆคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะครับนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้สอ Sai Rung ด้วย ที่จะนำคลิปดีๆคลิปที่มีสาระเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ งวดนี้ นะครับเรามาลุ้นกัน นะครับงวดนี้เรามาลุ้นกัน ก็ขอให้เพื่อนๆ ปังๆกันทุกคนให้มีโชคมีลาภ สมหวัง ที่แอดให้มานี้เพื่อเป็นแนวทาง ให้เพื่อนๆได้เอาไป ทดลองใช้ และทดลองดูนะครับ คลิปนี้ นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ